Next time.
สวัสดีครับ ผม REALLIFE คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งมาโครซองนะครับ เป็นเมาส์ของค่าย Logitech G302 นะฮะหรือชื่อเต็มๆก็ Logitech G302 Daedalus เอ้ย Daedalus Daedalus Prime นะครับโอเคงั้นก็ไปหน้าเดสก์ท็อปกันเลย โอเคนะ ก็หลังจากที่มาหน้าเดสก์ท็อปก็เปิดโปรแกรมเสียงอร่อยเลย นี่ฮะ หน้าตาของมัน โอเคนะ ก็ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะขั้นตอนแรกก็ให้คลิกตรงนี้นะฮะ ส่วนมากก็ไม่มีคนรู้ไง คลิกตรงนี้ เลื่อนเข้าไป โอเค แล้วก็ไปที่เมาส์นี้ฮะ อันที่สองขั้นตอนแรกมันก็จะมีตอนแรกอ่ะ มันจะมีอันนี้อันเดียวนะฮะ ก็ให้คลิกไปตรงนี้ ถ้าจะตั้ง PB ไปที่บวกนะครับ ไปที่เราอันนั้นตัวเกม PB ตัวเกม PB เดี๋ยวนี่ฮะหาแป๊บเดี๋ยวนี่ไงโอเคนะก็เปิดนี่ฮะเอาตัวนี้โอเคหลังจากที่เข้าก็ตั้งละจะตั้งอะไรก็ได้ PB TH อะไรก็ได้โอเคนะก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เอ้ยอะไรมาเดี๋ยวโอเคขั้นตอนแรกก็กดที่บวกปุ่มบวกนะฮะไปที่ multi key ตั้งอะไรก็ได้ฮะภาษาไทยได้อันนี้ซองซองโอเคนะก็เข้ามาสู่โหมดสำคัญนะฮะกดที่ start recording ฮะกด3เดี๋ยวโอเคนะก็กด3กด start recording กด3กด1แล้วก็ stop recording ฮะลบ delay หมดโอเคนะอันบนสุดก็เลข3บนสุดไปที่ insert mouse event left button คลิกนะครับ ใส่ delay ขั้นกลางให้หมดนะฮะใส่3อันที่2ใส่1อันล่างสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบหลักๆเลยแล้วกัน delay 16โอเค16นะครับ แล้วก็ล่างสุดก็เป็น450นะ คอมสเปคต่ำถ้าจะกดค้างก็ไปที่อ่านยังไงวะ ไว้ preset อะไรไม่รู้อันนี้แหละ V หรือว่าไว้ไม่รู้ตั้งเป็น1หรือไม่ก็2นะครับอันนี้ผมก็จะตั้งแบบ now ก่อนละฮะ เป็นการตั้งแบบยังไงดีอันนี้แหละ ตั้งปุ๊บ ตั้งเป็น now แบบไม่คลิกค้างนะครับ หลังจากที่ตั้งไปแล้วก็ ตอนแรกก็มันจะขึ้นมีเนี่ย left click ย้ายมาอยู่ที่ forward เอาซองนี้ลากเข้าไปตั้งอย่างนี้เลย ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเค นั่นก็ไปดูในเกมกันเลย โอเคนะ ก็จะมา test แล้วนะครับ โอเคมาดูกันเลย delay 16นะฮะ แบบกดทีละนัด นี่ฮะ ดู แค่ delay 16 นะ เดี๋ยวให้ดูสเปคคอม มีเซอร์ไพรส์ <laughs> อีกสักแม็กหนึ่งโอเค เนี่ย กดทีละนัด โอเค เดี๋ยวไปดูการตั้งแบบกดค้างนะฮะ โอเค มาสู่หน้าเดสก์ท็อปกันแล้วก็ไปที่ซองเหมือนเดิมนะครับ ไปที่อันนี้แหละ วีหรือว่าไว้ไม่รู้ preset อันนี้แหละ กดอันนี้ แล้วก็ตั้งเป็น1หรือไม่ก็2นะฮะ สำหรับผมก็ตั้งเป็น1โอเค แค่นี้แหละ จบ ก็ไปดูในเกมอีกรอบ โอเคนะครับ ก็ค้างกันเลย มา แบบกดค้างนะ แบบกดค้างเลย เนี่ยครับ ดู กดค้างนะเนี่ย <laughs> กดค้างนะครับ ก็ไม่ต้องกดทีละนัดแล้วอันเนี้ย ก็จะกดทีละนัดก็ได้แต่ว่า กดค้างได้เลยนี่ เพราะว่าเราปรับเป็นอย่างนั้นแล้วไง อะไรวะ วิว <laughs> อ่านผิด เนี่ยดู ดีเลย์16 นะ ยิงได้ขนาดนี้ <laughs> สเปคคอมผม โอ้โห โคตรจะต่ำ เดี๋ยวให้ดู จบนี้ ถ้า ที่จริงก็อาจจะไวกว่านี้ครับ เพราะว่า อัดคลิปอยู่ เลยช้าๆ ถ้าไม่อัดคลิปก็ ดีเลย์8ยังออก ดีเลย์8 ดีเลย์9อย่างนี้ก็กำลังดีเลยโอเค งั้นก็มาดูสเปคคอมของผมกันเลย ขั้นตอนแรกก็ไปที่เนี่ย ไปที่เนี่ยแหละ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปที่คลิกขวา property ครับ ดูครับ แรมแค่4 จิก การ์ดจอ GT 630 NVIDIA เป็นคอมที่โคตรจะกาก แต่ว่ายิงได้ เนี่ย ดูเอาเองแล้วกัน กากขนาดไหน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ โอเค ก็นิดหน่อย สำหรับใครที่อยากได้ลิ้งโหลดของ Logitech G302 นี้ก็เดี๋ยวใส่ใต้คลิปนะครับ โอเค จบเพียงเท่านี้ บาย